ジェットジェットジェットマン君の胸に Oh ジェットジェットジェットマン Let's go 飛び出せジェットジェットジェットマン君の胸に Oh ジェットジェットジェットマン超人戦隊ジェットマン。
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Step Geek รายการที่ให้คุณพบกับการรีวิวมือถือรูปแบบใหม่
เจ็บกิ๊ก
เพราะว่าเรานั้น
ไม่มีพัก
ไม่มีพวก แต่เรามีสปอนเซอร์แล้ว เพราะว่าเรามีเชอรี่โมบาย
เย้
อันนี้เชอรี่โมบายนี่ก็เป็นมือถือที่ดีมากนะ
ค่ะ
เอ่อวันนี้ก็ได้เขาเป็นสปอนเซอร์แล้วขอบคุณครั้งหนึ่งขอบคุณจ้าขอบคุณอ่าแต่วันนี้เราไม่ได้มารีวิวเชอรี่โมบายนะจ๊ะแต่เรามารีวิว
ขอบคุณนะคะ
ไอ คิวเก้า
เก้า
อยากได้ปะล่ะ iq เก้า นี่ดีไงมา unbox กันก่อนมา
โอ้ยซื้อมือถือสมัยเนี้ยต้องไปหาเคสหาฟิล์มกันรอยใครจะไปหาหายากชะมัดเลยอ่ะ
เธอไม่รู้อะไรเว้ยเดี๋ยวนี้ i-mobile เขาดีขนาดไหนรู้ไหม iq เก้า เนี่ยนะ นอกจากจะแบบเครื่องดีมากแล้วเนี่ย มาดูกล่องกันดีกว่า เลิกทำหน้ามุยแล้วมาดูสักพักหนึ่งเน่กล่องเขานี่มีของเต็มเลยดู นี่เลย เคสใส เป็นไง ไม่ต้องไปหาตอนนั้นไม่พอชอบตัวนี้มาก flip case เออ นี่
โอ้ยว้าว
ตอนนั้นยังไม่พอ มีปากกาให้ด้วย stylus อ่า ไว้ใช้เท่านี้ไม่พอนะ แถมเมมให้สิบหกกิก
ว้าว
เท่านี้ยังไม่พอนะ แถมสาย ยู เอส บี ด้วย แถมหัวปลั๊กต่างหากไม่พอเว้ย มีฟิล์มกันรอยให้ด้วย
ว้าวอย่างนี้
ไม่ต้องไปซื้อ
อย่างนี้ก็สบายเลยสิ
สบายมาก โอ้โห เดี๋ยวนี้แบบ
แต่ว่าแต่ว่าหัวนี้มันก็ต้องแข็งแล้วอะ
เออ ก็ใช่ไง
ไอ้เนี่ย
มีหูฟังแถมด้วย มีกล่องด้วย
แหม
เออ มีคู่มือแถมอีก
มีมีคู่มือมีมีน้ำบัตรเลยด้วยไหม
เออ ที่สำคัญนะ มันมีซิม ซิม สาม จี เอ็กซ์ สำหรับใครที่ไม่เคยใช้ สาม จี เอ็กซ์ นะ บอกตรงนี้เลย
ค่ะ
เร็วมาก เร็วมากอ่ะ
เร็วจริง
แล้วเขายังมีสองแบบด้วยนะ คุณโยโย่ทำแบบเติมเงิน
อ่า
แล้วก็แบบรายเดือนอืม
อืมอย่างนี้ใครชอบแบบไหนสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลย
ถูกต้อง เพราะว่าเราสามารถที่จะเลือกได้ สมมติถ้าเราไม่ได้ใช้บ่อยนะ แบบใช้ Wi-Fi เป็นหลัก
ค่ะ
เราก็เลือกแบบเติมเงิน อ่า ใช้มาก็เสียตังค์เมื่อนั้น
อืม
แต่ถ้าเราคิดว่าเราใช้ตลอดเลยก็คือแบบรายเดือน
ค่ะ แบบรายเดือน
อ่า สบายมาก นี่ก็คือกล่อง iq เก้า มีเท่านี้แน่ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าเครื่องเป็นยังไง ไปชมกันเลย
เลย
เดี๋ยวนี้เราเล่นเว็บเนาะ ก็ต้องใช้หน้าจอที่มันใหญ่ๆหน่อยใช่ปะ
ใช่สิมันจะได้อ่านชัดเจนไงล่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเรามาทดสอบการเข้าเว็บดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้าง
โอ้โห ดูดิดูดิ
นี่
ลื่นปืนลื่นปืนรวดเร็วมากเลย
อ่านได้ชัดด้วย
นี่ชัดเจนมาก
อือหือ
ตัวหนังสือใหญ่นะเนี่ยถือว่า
ไหนลองพลิกจอซิ พลิกจอเป็นไงมั่ง เร็วไหมพลิกจอ
นี
เออ
่
อันนี้ก็เราเห็นได้เต็มตามากขึ้น
ใช
คืออย่างเงี้ยเวลามันใหญ่เงี้ยเราก็ไม่ต้องแบบซ้ายขวาซ้ายขวานึกภาพปะ
่ อ่า
อืม
ดูสิมันอ่านได้เลยนะเนี่ย
อืม คราวนี้เราไม่ต้องซ้ายขวาซ้ายขวาแล้ว
เห็นทุกมุมทุกองศา
แถมหน้าจอเนี่ยองศาดีมาก คือทะแยงขึ้นดูนี่ สมมติทะแยงขึ้นนะ ก็ยังมองเห็นชัดใช่ไหม
อ่า
ชัดหมด
ใช่ค่ะ
เฮ้ยโอ้โหดีจริงๆดีมากอ่ะ
เจ๋งมากเลย ใช่
โอ้โหเป็นการเล่นเว็บหมดปัญหาเลยสำหรับเรื่องการโทรศัพท์เป็นไงบ้างฮะคุณโยโย่
ถือคล่องถือสบายมากค่ะ
มันไม่ได้แย่อย่างที่คิดใช่ไหม
ใช่
อ่าก็ถือว่านี่เป็นไงขนาดผู้หญิงยังถือได้สบายๆเออสบายมาก
ฮัลโหลฮัลโหล เออกล้องชัดเจนมากไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าหรือกล้องหลังดูสิ
แต่แดนเห็นไหม
อ่า
ถ่ายรูปสบายเลย
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยก็สามารถเก็บมุมได้กว้างด้วยนี่ขนาดยืดไปแค่แขนเดียวเอ้
อ่า
ยืดออกมาแขนนึงเนี่ยสามารถเก็บได้สองคนเลยเห็นไหม
เย้
เก็บได้กว้างมากคราวนี้ก็เห็นภาพทั้งหมดเลย
ใช
แต่แดนเป็นไง
่
สบายเลยแถมมีความคมชัดสูงมาก
ใช่ถือว่า ชัดเจนมากๆอ่ะ
นี่สว่างมากนะ
สว่างมากสวยมากภาพสวยมากจริง
โอ้โห อันนี้ใครถามว่ากล้อง i-mobile ไม่ดีนี่ดูเอาเองแล้วกัน
คุ้มอ่ะ
ไม่ชี้นำไม่ชี้นำสวยเนาะ
ค่ะสวยค่ะ
เย่เห็นชัดเลย
เฮ้ยเย่เย่
คือนี่ขนาดมือผู้หญิงแขนสั้นๆนะยังดึงไปได้เลยถ้าเป็นมือเรานะดูนี่ถ้าเป็นมือเรา
ใช่ นี่ นี่มือเราใช่
เห็นไหม โหเป็นไงเก็บได้กว้างมาก
กว้างมาก
สบายเลยอืมนี่คือกล้องหน้านะสบายสำหรับเรื่องกล้องฮะคุณโยโย่
ค่ะ
สบายมากเพราะว่าเราสามารถที่จะใช้กล้องเนี่ยเป็นไงภาพคมชัดมาก
อ่าใช่
อ่ะใครอยากดูก็เดี๋ยวดูในเว็บเอานะว่าเป็นยังไงเราก็ทัชโฟกัสไปเนี่ย นะว่าเอ้ยเราอยากให้ตรงไหนมันชัดเราก็แตะไปใช่ไหมอ่าก็โฟกัสโฟกัสเร็วด้วยนะ
ค่ะใช่
อ่ะลองถ่ายซิ
อ่ะ หนึ่งสองสาม
อ่ะ
อ่ะ
สบายสบาย
สวยงามมาก
อ่ะอีกสักทีสิหนึ่งสองสาม อ่าชัตเตอร์ไม่ได้ช้ามากนะ
ค่ะ
สบายสบายแถมนี่คุณโยโย่ไม่ทำอย่างนี้ด้วยพอเรามีภาพใช่ไหมคุณโยโย่เราสามารถแต่งภาพได้เลยปรับแต่งได้ตามความชื่นชอบนี่เป็นไง
อ่า
ปรับสีอ่ะ
เอาแบบ ขาวดำหน่อยแล้วกันเนาะ
อ่านแต่ดูอ่าเป็นไงปรับสีได้
อ่าโอ้โหสวยอ่ะ
อ่าลองกดใหม่ซิเอาตัวอื่นซิ นี่เป็นไง
เฮ้ย
มันเหมือนฟิลเตอร์ของเอ่อ Instagram มากๆนะยังสามารถเท่านั้นยังไม่พอนะเหมือน
ค่ะ
IQX เลยคุณโยโย่สามารถปรับ contrast ได้ตามนี้เลยนี่
อ่า
รับแสงนี่อยากให้มันสว่างขึ้นใช่ไหมปรับเปรี้ยงอะสว่างขึ้นแล้วเอ่อนะหรืออยากจะให้มันเข้มขึ้น
นี
vignette อันนี้ vignette คือขอบดำเป็นไง
ค่ะใช่ อ่าสวย
เฮ้ยนี่เขาให้มาคุ้มค่ามากนะ
แล้วแต่ นี่อยากชอบอะไรนี่ปรับได้ตามใจชอบเลยนะเนี่ย
มันเจ๋งตรงนี้แหละคือ
ค่ะ
หลังๆเนี่ย IQX iq เก้า พวกเนี้ยถ่ายรูปมานี่แบบไม่แพ้ใครอ่ะ
อ่า
สวยมากๆอ่านี่จบเรื่องกล้องหลังนะไปลองเล่นกันดูไม่ต่างจาก
ค่ะ
IQX เท่าไหร่แต่ว่าคุณภาพที่ได้ถ้าเวลาดูด้วยสายตาเนี่ยสีสีมันเข้มกว่า IQX อ่าไปลองเล่นดูนะว่าเป็นยังไง
ใช่
ปุ่มไม่มีแบบแก๊กๆอ่ะ เฮ้ยเขย่าแล้วไม่มีแก๊กๆด้วย สบายเลย อือหือ นี่คุณโยโย่รู้ไหมว่ากล้องหน้าตัวนี้ติดมาข้างหลังมาสิบแปดล้านอ่ะ อืม
ค่ะ
ส่วนข้างหลังไอ้ข้างหน้าเอาใหม่ข้างหน้าคุณโยโย่รู้ไหมข้างหน้าเนี่ยติดมาแปดล้าน
โห
ซึ่งและเป็นแบบ บี เอส ไอ คุณโยโย่สามารถที่จะถ่ายรูปในที่มืดได้เป็นอย่างดีการกล้องหลังเนี่ยติดมาสิบแปดล้านอืมเป็นไงล่ะ
ว้าว
ไม่ธรรมดานะมีแฟลชคู่ด้วยใช้ได้เลยนั้นเรื่องงานประกอบนี่ขอบอกว่าตั้งแต่รุ่นหลังๆ ไอ คิว มาเนี่ยงานประกอบแน่นมากดีมาก
อืม
ถือว่าผ่านชอบเย้
ใช่ชอบเหมือนกันเย่
สำหรับเรื่องการเล่น YouTube เนี่ยนะฮะก็สบายมากเพราะว่าหน้าจอเนี่ยเป็นแบบ เอช ดี นะนะเวลาเล่นเป็น เอช ดี อย่างคุณโยโย่เห็นไหม เอช ดี นี่มาดูคุณภาพลำโพงกันว่าเป็นไงบ้าง เป็นไงล่ะ
เสียงดังฟังชัดมากเลยค่ะ
สุดยอดเลยเนาะเห็นไหมนี่พลิกจอไปพลิกจอมาแสงเปลี่ยนนิดเดียวเองอะ
สุดยอด
ถือว่าดีมากเลยนะ ดูหน่อยว่าเป็นไงบ้าง ลำโพงดังไหมฮะ
ยังดังอยู่
นี่เพิ่มสุดแล้วนะ
อ่า
คือลำโพงอาจจะไม่ดังมากเท่าไหร่แต่ว่า คือเดาว่าถ้าเปิดดังมากมันก็แตกไง i-mobile คงคุมเรื่องนี้เอาไว้บ้าง นะ สบายมาก เป็นไงล่ะ อันนี้ก็คือเทียบกับมือผู้หญิงนะคุณโยโย่อ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไงบ้าง ก็เทียบกับมือแล้วก็ประมาณเนี้ย ก็มือหนึ่งอะเนาะ
ใช่ก็ โอเคอยู่นะ
ถือสบาย
ใช
ใช้สบาย
่
ไม่ได้แย่ขนาดนั้น
ไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไปด้วย
ใช่ใช่ใช่ เยี่ยมเลยนะเนี่ย
ใช่
คราวนี้เราก็จะมาทดสอบการเล่นเกมกันเลยละกันว่าหน้าจอใหญ่ๆเนี่ยส่งผลต่อการ เล่นเกมไหม render เป็นยังไงแล้ว ใช้มาแล้วเป็นยังไงบ้าง อ่ะสรุปลื่นนะฮะ เอาลื่นไปแล้วอะแต่ตอนนี้ยิงไม่โดนอันนี้โง่เองนะฮะไม่เกี่ยวกับเครื่อง
<laughs>
อ่ะสรุปเล่นได้นะลื่นๆ
ค่ะใช่
ก็ถือว่าอยู่ในเท่าที่ดู ROM อาจจะยังไม่ดีเท่า IQX ถือว่าพอใช้ได้ โอ้ไงไหลๆลื่นๆเลยเนาะ
อืมลื่นมากจริง
อันนี้ทุกคนจะมองว่าทำไมเราต้องถ่ายจากด้านข้างอยากให้ทุกคนดูว่าแม้ว่าจะมองจากด้านข้างเนี่ยมุมมองสีมันก็ยังยังไม่เพี้ยนเท่าไหร่ไม่เพี้ยนเลยดีกว่าเพี้ยนนิดนึงจี๊ดเดียว ไงยิงยิงสิฮะมันไม่ยิงวะ สรุปฉันต้องกดยิงป่ะเนี่ย นี่หัวแตกหัวแตก ชักจะงงๆว่าเล่นยังไงฮะตอนนี้ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเกมฮะเกี่ยวกับเราโง่ อย่านะอย่านะอย่ายิงฉันนะ นี่หัวแตกไปแล้วฮะเป็นไงลื่นไหมคุณโยโย่
ลื่นจริงๆนะ
โอ้โหสบายมีแม็กก็
ไม่ได้หลอกเล่น
อ่าดูเองแล้วกันไม่ชี้นำไม่ชี้นำ
อ่าฮะ
ดูเองแล้วกัน ต้องบอกว่าตั้งแต่เปลี่ยนมันเป็น ซี ยู เอ็ม พี เค เนี่ยนะฮะคุณโยโย่
ค่ะ
นอกจากมันจะประหยัดไฟมากแล้วเนี่ยเกมระดับท็อปเนี่ยก็เล่นได้ดีทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะประหยัดงบประมาณไปทำอย่างอื่นได้อีกพอสมควรเลยฮะคุณโยโย่ตีตีตี นะครับตี ตีตี
ทุบทุบทุบ
ทุบ นะอ่ะนะก็แสดงว่าเล่นได้สบายๆ
ค่ะ
ผ่านไปสำหรับเรื่องการเล่นเกมนะจ๊ะอะไรไงฝากไว้ด้วยก็เป็นอันว่าเราก็มาสรุปกันเลยดีกว่าว่ามันดีไม่ดีอ่าถ้าเป็นคุณโยโย่เป็นไงราคานี้
ค่ะ ราคานี้ถือว่าโอเคมาก
อืมอืมอืม
กล้องก็ชัด
กล้องชัดมาก
ใช่เล่นเกมนี่โหลื่นไหลจริงๆอืม
ลำโพงก็ดีงานประกอบก็แน่นที่สำคัญนี่เขาแถมของเยอะมากมีเคส
ค่ะ มีคือไม่ต้องไปหาซื้ออะไรเลย
ใช่อันนี้มีเคสใสๆให้ด้วย
ถือว่าแบบทุกอย่าง
มีเมมสิบหกอ่ะแถมมี stylus ให้ด้วย stylus นี่ไม่ต้องรีวิวนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลย มันก็คือ stylus ทั่วๆไป
อ่าฮะ
อ่าง่ายๆไม่เป็นไรขนาดของเครื่องก็เป็นไงเมื่อกี้ถือแล้วรู้สึกมันใหญ่ไปไหมไม่เนาะเนี่ยก็
ค่ะ คือ คือมันไม่ใหญ่ไม่เล็กอ่ะ
อืม
อืมที่สำคัญคือเวลาเราจะเล่นเว็บเล่นเว็บอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันอ่านแล้วสบายตาไงมัน
จริง
จอมันใหญ่ไง
ตรงนี้จะชอบ
ทำอะไรสะดวกมาก
อาจจะมีคนถามว่าแล้วปากกาไปเก็บที่ไหนปากกาเนี่ยมาเสียบเข้าเครื่องได้ไหมคำตอบคือไม่ได้
อ่าไม่ได้
แต่เสียบเข้าตรงนี้ฮะคุณโยโย่นี่ในในเคสที่เขาแถมมานี่
นี่ เหมือนเขาเตรียมพร้อมให้เราเลยนะเนี่ย
นี่เป็นไง i-mobile ทำการบ้านมาดีมากนะเรื่องนี้ขอบคุณ
ค่ะใช่
i-mobile ที่ทำแบรนด์ดีๆมาตอนนี้ดีขึ้นส่วนเรื่องศูนย์บริการนะฮะมีคนเป็นห่วงกันเยอะดีไม่ดีเอางี้ดีกว่าเท่าที่อ่านอ่านมาตามเว็บบอร์ดเนี่ยก็ไม่เห็นว่าอันไหนมันจะดีไปกว่ากันเท่าไหร่ก็เห็นด่ากันเละหมดทุกแบรนด์นะดังนั้นไม่ต้องซีเรียส
ค่ะ อ่า
คิว ซี หลังๆ i-mobile เรายังเชื่อว่าดีขึ้นกว่าเดิมมากค่อนข้างมากเลยทีเดียวนั้นสบายมากคุณโยโย่นะฮะกระจกอันนี้มีคนถามมา
ค่ะ
ว่าเป็นกระจกกันรอยหรือเปล่าคำตอบคือเพราะว่าข้อมูลที่แน่ชัดเนี่ยมันยังไม่มานะฮะ เอาไม่ขูดแล้วไม่เป็นรอยนะ
รู้แต่ว่ามันชัดอะรู้แค่เนี้ย
เทคโนโลยีจอแบบ ไอ พี เอส นะจ๊ะที่ใช้ใน ไอ คิวเอ็กซ์
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าเท่าที่เรามองเนี่ยมองว่า IQX เนี่ยชัดกว่านะคุณโยโย่
อ่า
IQX อาจจะเหมาะผู้หญิงมากกว่าหน่อยตรงนี้มันเล็กกว่า แต่ว่าเมื่อกี้ถือแล้วก็คือไม่ได้ใหญ่เกินไป
คือสำหรับเราเราชอบ
อ่าสบายมากแล้วเวลาคุยก็ไม่ได้ใหญ่เกินไป
ค่ะ
ดังนั้น iq เก้า จึงเป็นมือถือที่คุ้มค่ามากในตอนนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท ก็สำหรับใครบอกว่าแพงไหม
มาก
อืมถ้าคุณได้จอใหญ่ๆแล้ว
ถือว่าคุ้มมาก
คือมันไม่ได้เอาไม่ได้เอาใหญ่ว่าไงคือจอมันสวยด้วยไง
อืมใช่
เมื่อกี้ลองเล่นหนัง เอช ดี แล้วก็เล่นได้สบายตาม
ค่ะ
ตระกูล เอ็ม ที เค รุ่นนี้เอ่อทั้งหมดดีมากๆมันไม่มีอะไรติ รุ่นนี้ไม่มีอะไรเป็นที่ติเลยนะจ๊ะ ยังหาข้อเสียไม่เจอไม่ค้างด้วย
อ่าไม่ค้างใช่
ไม่แหลกไม่หน่วงไม่มีเล่นเกมจะมีกระตุกกระตุกบ้างเป็นบางครั้ง ซึ่งไม่รู้ทำไมรอ แอล แอล มาอัพแล้วกันส่วนที่เหลือก็
อืม
ไม่มีปัญหาอะไรเนาะคุณโยโย่
ใช่ ถ่ายรูปได้สบาย
นะ งั้นต้องขอบคุณคุณโยโย่ด้วยที่ซื้อคืนนี้มาให้เรา
โอ้ย
นะฮะขอบคุณจริงๆนะฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณโยโย่ใจดีมากๆนะฮะอ่าใส่เคสปุ๊บกูจะใส่เคสแล้วมันหนานะเนี่ย
เออ
แต่ก็เอาเหอะดีกว่าหล่นแล้วเป็นรอยแค่แถมยังสิบหกกิกก็คุ้มแล้วนะยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยละกันและนี่คือ i-mobile iq เก้า
เก้า
ฝากทุกคนด้วยไปแล้วครับ StepGeek
เย้